วันนี้นะคะจันเจ้าเมืองช้างพาพี่ๆมาปลูกต้นหอมบั่วเลยมือปลูกประมาณบ่าย
ลง
3 ก็ยังร้อนอยู่นะคะ
แดด
แต่ฝนก็ตกว่าฝนตกแดดออก
ประมาณ
แต่จันเจ้าก็ลุยปลูกต้นหอมจนเสร็จแปลงหอมที่จันเจ้าปลูกเป็นพื้นที่ใต้คางผักสาบนะคะ ช่วงนี้ต้นผักสาบที่จันเจ้าปลูกไว้ยังไม่ขึ้นคางผักสาบนะคะ ก็เลยทำการยกแปลงปลูกต้นหอมไปก่อน เป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยจะมีการยกแปลงปลูก แล้วก็ปลูกในเข่งตะกร้าที่ใส่ผลไม้ที่จันเจ้าได้มาฟรีนะคะ จะใส่เข่งผลไม้ในบริเวณที่มีน้ำขัง ส่วนพื้นที่ปกติจันเจ้าก็จะทำการยกร่องเป็นแปลงนะคะ เป็นการนำเข่งผลไม้ที่เขาทิ้งแล้วนำมาใช้ประโยชน์สามารถลดต้นทุนของเราได้ ท่านใดที่มีพื้นที่บริเวณบ้านน้อยก็สามารถปลูกผักในตะกร้าแบบนี้ได้ค่ะ หากยังไม่มีต้นทุนในการซื้อตะกร้า ก็สามารถหาตะกร้าแบบนี้มาใช้ได้นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ แม่ค้าขายผลไม้จะให้มาฟรี หรือบางร้านนะคะ อาจจะขาย 3 บาท 5 บาท สามารถนำมาทดลองปลูกได้ในราคาที่ต้นทุนต่ำแต่สามารถใช้ได้ยาวนานเหมือนกันนะคะ ปลูกยังไม่เสร็จนะคะ น้องฝนก็กระหน่ำลงมาเลยค่ะเราก็ต้องมาหลบฝนก่อนนะคะ ฝนตกแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเราปลูกในตะกร้าน้ำไม่ขังแน่นอน